สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่เป็นคลิปที่ถัดจากคลิปที่แล้วนะครับ พอดีผมมาพ้อเห็ดอีกดอนหนึ่งพี่น้อง อีกดอนหนึ่งแบบบอกเลยว่าหลายอีหลี ก็คิดว่าแกงน้อยหนึ่ง เอ้า พี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมคลิปพี่น้อง ฝากติดตามเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วสิบ่ได้พลาดคลิปเก็บเห็ดนะครับพี่น้อง ผู้ใดมักเก็บเห็ด มาลุ้นกันกับผมเลย มาเบิ่งครับพี่น้อง ไปพี่น้องครับ ดอนเดียวเลย เอา ผมสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน แล้วค่อยสิเก็บเข้าตะกร้าเด้อครับเด้อ ไป หนึ่ง สอง สาม ไปพี่น้องเฮา แบบใหม่ๆ เลย ป่าเดียวพี่น้อง คลิปนี้ สี่ ห้า นี่เลย เดี๋ยวผมจะเก็บรวมไว้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งทีเทื่อเดียวครับ เนี่ย ป่าเดียวเลย คลิปนี้แบบ ครับ ออกใหม่ๆ เลยพี่น้อง พุ้น ออกตุ่มๆ ก็ยังมีเลยพี่น้องครับ เอาไว้เก็บมื้อรุ่น หาเบิ่งพี่น้องคลิปนี้ มันสิได้หลายส่ำใด ป๊าด สะออนเลยพี่น้องครับผม พุ้นน่ะ ถ้างามๆ เดี๋ยวบ่ทันหมด เฮ้ นี่ โอ้ย สวยงามไหม โอ้ เอา มาเบิ่งอีกพี่น้อง นี่ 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 ถ่ายคลิปนี้ถ่ายป่าเดียวเลย เอา เอ๊ะ ใส่อีก ขึ้นน่ะ ดอกเถาพี่น้อง พี่ ออกไหม น่ะ สามสี่ดอกนะ แต่ละจุ่มนะพี่น้อง ในป่าเดียวพี่น้อง มีอีกอยู่พี่ เหี้ย โอ้โห เห็ดผมกระจุยเลยเมื่อกี้ เฮ้ย พี่น้อง โอ้ เอา พี่ ยังมีอีก โอ้ อยู่ไกลนะ กองเห็ดผมก็ได้ เอา มาเบิ่งอีกพี่ พี่น้อง ป๊าดโธ่ ป่านี่นี่ สุดจัดเลยพี่น้อง โอ้ย ขาหักกับฟองกันบัด เอา บ่เป็นหยังครับ พ้อเห็ดเผิ้งพี่น้อง เดี๋ยวมาเอา ไปพี่น้องมาเบิ่งป่านี่ เป็นได นี่ เก็บเข้าตะกร้าครับพี่น้องครับ ไปป่าเดียวพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปแล้ว เก็บใส่ตะกร้ากัน นี่ได้แกงใหญ่หนึ่งแล้วครับ เพีย โห สวยงามครับ เอา มาผู้เดียวพี่น้อง ไป คลิปนี้สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ